สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ Ball Ranger นะ ก็วันนี้ผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับ แนวทางการเปิดของผมต่อไปบวกกับ การคาดการณ์แล้วกันเนาะว่าตัวละครใหม่ที่ จะมาเป็น EX ตัวหน้าเนี่ย มาประมาณวันที่เท่าไหร่และเป็นตัวอะไรนะครับ ซึ่งแล้วก็จะบอกด้วยว่าถ้าเป็นตัวละครแบบนี้แบบนี้ผมจะเปิดแน่นอนนะครับ แล้วก็ ต่อให้ตัวมันไก่ผมก็จะเปิดนะ ถ้าเป็นตัวละครแบบที่ผมพูดนะครับ คนอาจจะถามว่าพี่เป็นตัวละครแบบไหน ถึงขั้นที่แบบแม้แบบว่ามันจะไก่อย่างเงี้ย เจอแบบว่ากราฟบูโฮทีเดียวแตกอย่างเงี้ย ผมก็จะเปิดแล้วก็ทำบูตตันอยู่ดีนะครับ โอเค มาพูดถึงเนื้อหาของเรากันดีกว่าเนาะ แนวทางของผมตอนนี้ก็จะดองไว้ X ตัว 3 เลยนะครับ ตัว 2 ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีขาวนะ แล้วผมก็คงจะข้ามนะครับ ข้ามแบบ no ego นะครับ สีขาวตอนนี้ไม่มีตัวไหนที่สามารถมารับมือกราฟได้ ไม่ต้องเอาแค่ชนะครับ เอาแค่รับมือกราฟเนี่ยไม่มีสักตัวนะครับผม สีขาวอ่ะมันแพ้สีดำโดยทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งเจอกราฟเข้าไปอีกบูโฮทีเดียวมันก็ตัวระเบิดเป็นโกโก้ครันเลยนะครับ คั้นสดนะครับ ต่อไปเนาะก็ X ตัว 3เนี่ยที่ผมคาดหวังมากที่สุดนะครับ ที่ผมจะ รอเปิดนะ ก็ จะไปทางด้านของ5พุทธเท่าครับผมที่ผมพูดมาตั้งแต่ตอนคาดการณ์ของคิซารุแล้วว่าตัวแรกมันก็น่าจะมาเป็นคิซารุนี่แหละ หรือไม่ถ้าแหวกก็เป็นหนวดดำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนตัวที่3เนี่ยผมมองว่า หนวดดำมันไม่น่ามาแล้วแหละ เพราะว่าตีมันตอนเนี้ยตีมันเป็นเกาะเอกเฮดนะครับ มันไม่น่าจะไปแหวกไปอยู่ๆไปเกาะอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย ไปหาหนวดดำเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าบันไดมันไม่ฉีกนะครับ เพราะงั้นก็ผมเลยมองว่า5ผู้เท่าเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับที่จะมาเป็นตัว3เนาะ แล้วถ้ามาเป็นตัว3เนี่ยผมขอแค่อย่างเดียวคือมันเป็นสีดำ ถ้ามันเป็นสีดำเมื่อไหร่นะครับ ผมบอกเลยว่า ผมทำบูตตันแน่นอนครับ ทำบูตตันไม่พอ ผมเอามัน หมดอะคือผมแบบว่าเปิดอะถึงผมแบบว่า ไม่ได้ดิ ผมต้องเก็บให้ถึงการันตีเนาะ ถ้าสมมุติว่าตัว3แล้วผมไม่ถึงการันตี5พุทธเท่าแล้วสีดำจริงๆอะผมจะรอมันรีรันนะครับ ผมก็จะเก็บเพชรไปเรื่อยๆแล้วก็รอมันรีรันนะ ถึงตัวไอ้ตัว5พุทธเท่าอะถึงแม้ว่ามันจะไก่ แค่ไหนก็ตามนะครับ ต่อให้มันโดนกราฟบูโฮโดนคิซารุตบเป็นขี้นะครับหรือว่าโดนตัวอะไรก็ช่างผมก็จะ อัดบูตตันนะถามเหตุผลว่าทำไมใช่ไหมครับ เพราะว่า5ผู้เท่าเนี่ยมันเป็นโซออนนะครับ มันเป็น สายพันธุ์สัตว์มายาใช่ไหมล่ะโซออนสายพันธุ์สัตว์มายาเนาะ ก็มันจะได้ซับตรงนี้ครับผม นี่ มันจะได้ sup โซออนซึ่ง สีดำอ่ะโซออนอ่ะในปัจจุบันนี้ไม่มีสักตัวนะครับสีขาวมันยังมีตัวหนึ่งนะก็คือเป็นคาคุ แต่ว่าการที่เราจะเล่นสีดำอ่ะเราจำเป็นต้องใส่ sup โซออนโลกใหม่ แล้ว การที่ตัวละครสีดำมันมาเป็นโซออนโลกใหม่เท่ากับว่าเราประหยัดตัว sup ได้1ตัวและค่า sup ไอโซออนโลกใหม่ของเราอ่ะก็จะสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับเพราะว่าตัวเดียวอ่ะถ้าทำ boost ตันมันได้ 18.4 เลยนะครับซึ่งตัวเดียวเนี่ยมันสามารถแบกค่า sup สีดำเราได้โคตรเยอะนะครับ เพราะงั้นก็ ถ้ามาเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเปิดนะถ้ามันมาอย่างนั้นนะการคาดการณ์ของผมเนาะ เพราะว่าตอนนี้ห้าผู้เฒ่ามันก็ โผล่มาแล้วนะครับ ตอนนี้คือที่สู้กันอยู่ก็คือเป็นนิกากับคิซารุใช่ไหมซึ่งตอนนี้นิกอะไรนะลูฟี่ก็นอนนะครับ ผมเลยมองว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นนิกาสีขาวมาตบคิซารุ เสร็จต่อมาก็จะเป็นสีดำเพื่อมาตบนิกาอีกรอบหนึ่ง ผมว่าประมาณนี้ แต่ผมกลัวอย่างเดียวเลยอ่ะกลัวห้าผู้เฒ่ามันมาเป็นตัว2อ่ะ แล้วมันเป็นสีขาวอ่ะคือแบบตัวมันออกแบบมาเป็นสีดำอ่ะแล้วมันออกมาเป็นสีขาวอย่างเงี้ย เราก็อดได้ซับโซออนนะครับ ของสีดำอ่ะสีขาวมันเป็นรูปเมียน้อยอะดิสีขาวมันแบบว่า มันเขาเรียกว่าไงนะ จะบอกว่าไงดีสีดำมันเป็นสีอวยตัวเกมอ่ะมันเลยไม่ค่อยเอาตัวแบบ ซับดีๆมาให้นะแต่สีขาวมันเป็นรูปเมียน้อยไงมันเลยเอาแบบพวกโซออนมาให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแถมมีตัว2-3ดาวให้ด้วยนะแต่สีดำไม่มีนะครับตัว2-3ดาวเนี่ยผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมตัวเกมไม่เอาตัว2-3ดาวสีดำเข้ามาบ้างเอามาแต่สีขาวนะครับ ผมก็งง แต่ผมก็เข้าใจแหละว่าสีดำเป็นธาตุอวยตัวเกมนะครับสีดำเป็นสีที่แบบว่า ดู EX ที่เข้ามาดิครับคือแบบยังวนกลับมาเล่นได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างเจ้าดำอย่างเงี้ยใครที่คิดว่าที่ตก meta ไปแล้วอย่างเงี้ยก็กลับมาเล่นได้เฉยนะใน meta เนี่ยดูดิ ธาตุอวยตัวเกมจัดนะครับกราฟอย่างเงี้ย ก็วนกลับมาเล่นได้หลายรอบนะครับถึงมันจะแบบว่าเล่นยากขึ้นแต่ถามมันก็ยังเล่นได้ไหมมันก็ยังเล่นได้นะครับมันก็ยังแบบโหดอยู่อะไรอย่างงี้นะครับมันก็เลยผมเลยมองว่าสีดำมันเป็นสีอวยตัวเกมอ่ะ แล้วคือถ้ามันทำมายังไงผมมองว่าแบบดีอยู่แล้วแหละ แต่ถึงตัวกากผมก็จะเปิดนะ5ผู้เท่านะครับ ได้โซออนได้โลกใหม่ได้ เป็นสายโล่ก็ได้นะไม่ติดนะครับเป็นสายโล่ก็ได้แต่ผมมองว่าได้เป็นสายโล่แหละเป็นสายโล่ที่มี mechanic warp กันธงได้เหมือนน้องงูนะครับเพราะว่าตอนที่มัน warp มาที่เกาะหัวไข่อ่ะ มันก็ warp มาใช่ไหมล่ะมันก็อาจจะเอาท่านั้นอ่ะเป็นการกดตีค้าง แล้วก็ไล่เวทแล้วก็ warp ธงได้ นี่ผมเคยคาดการณ์ไว้เนาะแล้วก็ นิกะก็อาจจะมาเป็น ตัวที่ โอ้โหคิดไม่ออกเลยนิกานี่คือ คิดไม่ออกอะรอตัวเกมเลย แต่5ผู้เฒ่านี่ผมค่อนข้างคาดหวังนะเพราะว่าเพชรตอนนี้ผมมี 1,000 เนาะ ถ้า EX ตัวใหม่เข้าอ่ะถ้าเก็บอีกอะผมมองว่าขั้นต่ำน่าจะได้สักประมาณ ก่อน EX ตัว3เข้าน่าจะมีประมาณ 2,000 กว่านะครับ เท่าที่ผมคำนวณนะเพราะว่า EX ตัวใหม่อ่ะที่มันจะมาเนี่ยไม่ใช่เดือนหน้าแน่นอนนะครับเพราะว่าบันไดบอกแล้วนะครับว่าเดือนหน้าไม่มี EX นะเพราะงั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นเดือนสิงหาคมนะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะมี EX ตัวใหม่นะครับ ซึ่งก็ลองเดากันละกันนะแต่ผมขอร้องเลยอย่าเป็น5ผู้เฒ่านะครับ แล้วก็ขอร้องเลย5ผู้เฒ่า อย่าเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีดำนะขอเถอะ ขอเถอะนะ อุตส่าห์แบบทำตัวมาตั้งขนาดนี้แหละ ขอเลย ตัวแบบ ให้เป็นถ้ามันมาแบบนั้นผมจะให้เป็นตัวที่น่าเปิดที่สุดในเกมแล้วครับ ตอนแรกเนี่ยผมให้เป็นกราฟเนาะอันดับ1ตอนนี้ก็ยังเป็นอันดับ1อยู่นะครับว่าเป็นตัวละครที่น่าเปิดที่สุดในเกมณปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นกราฟนะและตัวละครที่น่าทำบูสตันที่สุดในเกมก็ยังเป็นกราฟอยู่นะครับ ตอนนี้นะเพราะว่ามันได้ซับ โลกใหม่บวก Attacker นะครับซึ่งเป็นซับที่ ดีมากสำหรับสีดำนะแล้วเป็นตัวสีดำด้วยนะครับเนี่ยผมเอามาเป็นซับอย่างเงี้ยนะครับแล้วดูซับผมเลยครับ 159.3 นะครับกราฟโคตรแบกซับนะครับแล้วดูครับผมได้ซับ Attacker โซออนโลกใหม่นะ แล้วดูซับ 159 นะครับของสีดำนะทำยากนะครับ ผมบอกเลยนะครับไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับไม่ใช่ทุกคนจะมีได้นะ ไอ้ซับอันเนี้ยเราแบบ ซับ160อ่ะ แล้วผมบอกเลยครับว่าอีกประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยไอ้ตัวพวกนี้ผมจะบูสต์3ครับขั้นต่ำนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเหลือแค่ไม่กี่ช่องแล้วครับ มันเหลืออีกแค่ประมาณแบบ750อย่างเงี้ยผมเก็บอีกประมาณแค่แบบ ประมาณ2เดือนอ่ะผมก็ได้แล้วเพราะว่ามันจะมีภารกิจให้ด้วยเนาะอันนี้อย่างเงี้ยโอ้โหขาดอีกแค่แบบนิดหน่อยนะครับอีก2เดือนเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะจบแล้ว ผมก็ จะได้ไปทำตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นบูตตันนะครับอาจจะเอาเลือกเป็นมัลโก้หรือไม่ก็อาจจะเป็น CP9 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะทำพวกโซออนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เผื่อเอามาใช้งานเป็นซับแบบนี้นะแล้วถ้าสมมติมันมาเป็น5ผู้เฒ่าเนาะผมถ้าเป็น5ผู้เฒ่าสีดำเนี่ยผมจะเอามาแทนไคโดเลยครับผม แล้วผมก็จะทำอย่างนี้นะ ปึ๊บ นี่ ผมก็จะมาแทนไคโดแต่ว่ามันก็จะมี attacker หายไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันเนาะ ยังไงผมสลับง่ายอยู่แล้วไม่ได้ยากนะครับ แทนเสร็จปั๊บค่อยหาแทนตัวอื่นต่ออะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะแทนชอปเปอร์อาจจะแทนชอปเปอร์ก็ได้เนี่ย ชอปเปอร์จบเลย อ๋อสบายนะครับ คาดการณ์เกาๆนะครับ ประมาณนี้ แนวทางตอนนี้ก็คือถ้าตอนนี้ผมแนะนำหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่แบบว่า meta เนี้ยยังไม่มีคิซารุอ่ะผมมองว่าไอ้ถ้าไม่มีคิซารุนะผมมองว่าไอ้ตู้เนี้ยควรจะเปิดให้ได้เรียวคุกกิวอย่างน้อยมันก็เล่นใน meta นี้ได้ ถ้าไม่มีทั้งเจอร์ดำไม่มีทั้งคิซารุนะผมมองว่ามันเล่นยากไปหน่อยอ่ะแล้ว legend มันก็ไม่ได้การันตีแพงด้วยครับคุณอาจจะเปิดให้ได้สักตัวนึง แล้วก็คุณก็ไปยัดเศษเอาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วคุกกิวนะยัดเศษให้ไป80แล้วก็ไปเล่นได้แล้ว meta นี้ก็สบายแล้วนะครับก็อย่างน้อยก็ยังมีตัวเล่นนะ ไม่งั้นนี่ไม่มีตัวเล่นนี่เล่นยากจริงๆครับผม เล่นยากมาก ส่วนใครที่มีเจอร์ดำแล้วก็มีคิซารุแล้วตัวนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นเพราะว่าตัวเราก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบว่าเปิดมาเพื่อให้เราแบบ การคิซารุได้นะครับ แล้วถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งมากครับไอตัวเรียวคุกิวเนี่ย มันจะแพ้ก็แค่พวกตัวไม่สนลด damage แล้วก็เป็น ไม่มี shield นะครับถ้ามี shield เนี่ยมันจะ buff def ไงพอมัน buff def ปั๊บมันก็จะตีไม่ค่อยเข้านะครับผม ผมก็เลยมองว่าตัวนี้มันเน้นเรื่องลด damage ก็เลย มันเอามาแก้ meta นี้แหละนะครับแก้คิซารุกับกราฟนะหลักๆ2ตัวนะครับหลักๆเลย ก็ เก่งมากครับแต่แค่ ถ้าเลือกความคุ้มค่าก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะให้เลือกเป็น2กรณีนะใครที่มีคิซารุกับเจอร์ดำอยู่แล้วก็ข้ามได้ครับผมก็ข้ามนะ ถ้าไม่มีเนี่ยผมมองว่าต้องควรมีอ่ะ ไม่คิซารุก็ควรจะมีทางด้านของเรียวคุกิวอย่างเงี้ย ผมลองเอาตัวอื่นที่ไม่ได้ไปใน meta ไปเล่นเนี่ยมาเล่นยากนะครับเล่นยากมาก ก็ ลองเลือกสรรกันดูแล้วกันเนาะว่าเราจะ ตัดสินใจยังไงนะครับ ส่วนในทางตัวนี้ก็ของผมก็ดองครับผมถ้าถามผมผมจะดองยาวไปแยกตัว3ที่คาดว่าน่าจะมาประมาณ ปลายปีนี้นะครับคิดว่า ไม่น่าปลายปีดิผมว่าอาจจะมา ไล่เลี่ยกับ EX ตัว2เลยนะครับ EX ตัว2เข้าไม่นานอาจจะมี EX ตัว3เข้าเลยนะครับ ไม่อาจจะไม่เหมือนคิซารุที่แบบเว้นช่วง1เดือนอย่างเงี้ยผมว่า มันอาจจะแบบว่าเข้า สิงหาเนาะสมมติมันเข้าอาจจะเข้าประมาณกลางไม่ก็ปลายสิงหาแล้วก็ประมาณเดือน กันยาอย่างเงี้ย กันยาไม่ก็ตุลาอย่างเงี้ยก็คือ EX ตัวใหม่ก็เข้าเลย นะครับ แต่ผมก็คิดว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ได้แต่ภาวนาภาวนาไปก่อนนะครับขอให้ ไอ อะไรนะ อะไรครับผ้าผู้เฒ่านะครับ ไอตัวที่มันวาร์ปมานะครับที่มันเป็นโซออนนะขอให้เป็นสีดำเลยนะครับขอร้องนะครับ ขอร้อง <laughs> ขอร้องทางตัวเกมเลยนะครับ แล้วผมก็จะพยายามเปิดมันเอาให้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเก็บเพชรละเดี๋ยวไปที่ซารุไปนะครับประมาณ 1,600 1,700 นะครับตอนนี้ก็เริ่มเก็บเพชรได้แล้วนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะแล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไร เสริมตรงไหนที่คิดว่าตัวนี้มันน่าจะมามากกว่าตัวนี้มันน่าจะมามากกว่าก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับหรือว่าใครที่แบบว่าอยากให้ตัวนี้มาอย่างเงี้ยแล้วก็ลองกาว skill กันดูได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมก็ลองไปอ่านดูแล้วกันเนาะ ถ้าใครที่คิดเหมือนผมก็ ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ไปจริงแล้วครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม